อาหาร Cool food แตกต่างจากอาหารที่เราทานอยู่ทุกวันนี้อย่างไร วันนี้นักกำหนดอาหารวิชาชีพจากโรงพยาบาลบางปะกอก9 International จะมาบอกเล่าถึงคุณประโยชน์ของอาหาร Cool food กันค่ะ
อาหาร Cool food เนี่ยคืออาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน อีกทั้งยังสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ด้วยค่ะ อาหาร Cool food ผลิตจากถั่ว ผัก ธัญพืชเป็นหลัก อาหารสุขภาพเนี่ยคืออาหารที่ลดการปรุงแต่งลง หรือลดเครื่องปรุงบางชนิดลง เช่น ลดหวาน ลดมัน ลดเค็ม แต่อาหาร Cool food เนี่ยใช้โปรตีนที่มาจากถั่วเป็นหลักค่ะ ซึ่งโปรตีนที่มาจากถั่วเนี่ยจะสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากกว่าโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์เนี่ย 10-20 เท่าเลยทีเดียว นอกจากจะรักษาสุขภาพได้แล้ว เรายังจะรักโลกได้อีกด้วยค่ะ ในแง่ของสารอาหารประเภทโปรตีนเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยค่ะ แถม Cool food เนี่ยยังมีใยอาหารสูงด้วย มีส่วนช่วยในการลดการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือที่เราได้ยินคุ้นหูนั่นก็คือเบาหวาน ความดัน โรคอ้วน อีกทั้งยังมีส่วนช่วยการลดการเกิดโรคมะเร็งบางชนิด อย่างเช่น มะเร็งลำไส้ใหญ่ และก็มะเร็งเต้านมค่ะ มาช่วยกันทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นโดยการทาน Cool food กันเยอะๆนะคะ